วิธีทำ AI ChatGPT บน iPhone ทำยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
เลือกใน App Store เลือก ChatGPT สังเกตไอคอนสีขาว กดติดตั้ง กดดำเนินการต่อ กดเลือกชื่อสมัคร กดดำเนินการด้วย Google กดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อด้วยอีเมลของเราที่ใช้สมัคร มาดูตัวอย่างใช้คำสั่งพร้อมสำหรับ ChatGPT ในที่นี้เราใช้คำสั่งขอไอเดียสร้างคอนเทนต์สำหรับ Tiktok มาดูผล ChatGPT จะดำเนินการสร้างยังไง ChatGPT จะสร้างผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ หวังเพื่อนๆจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ